สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ peposahawat นะครับ กลับมาครั้งนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน แต่วันนี้เราจะมา review Laneige Neo Cushion นะครับโป้เนี่ยทดสอบใช้มาแล้ว 2 ปีได้ยินไม่ผิด 2 ปีจริงๆ เพราะว่าทดลองใช้ไปนานมากแล้วว่าจะมา review แต่ก็ไม่ได้ review สักที วันนี้เลยอยากจะมา review Laneige Neo Cushion ให้ดูนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักกันแล้วเนอะว่ามันคือ cushion ที่หน้าตาค่อนข้างน่ารักมาก เพราะว่ามันเป็นไซส์แบบกระทัดรัด แล้วก็จับง่าย มันจะไม่เหมือนของที่อื่นอ่ะ ที่อื่นจะเป็นแบบวงกลม แต่ที่เนี้ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย สี่เหลี่ยมมนๆ เออ มันน่ารักมาก เดี๋ยวโปจะมาเปิดให้ดูกันเนอะฝั่งนี้จะเป็น Laneige Neo Cushion แบบ matte เนอะสีเขียว แบบ matte เนี่ยจะเป็น SPF 42 PA บวกบวก ฝั่งสีชมพู Laneige Neo Cushion แบบ Glow นะครับ SPF 50 บวก PA บวกบวกบวก 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง จะบอกว่า 2 ตัวนี้ต่างกันตรงที่แบบ matte เนี่ยจะให้ความปกปิดที่มากกว่าแบบ Glow นิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบแบบปกปิดงานแบบใช้ได้ everyday look อะไรเงี้ยโป้แนะนำเป็นแบบ matte ค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนแบบ glow เนี่ย จริงๆอ่ะสองตัวนี้มันใช้ร่วมกันได้นะเราอาจจะลงแบบ matte ให้ทั่วหน้าก่อน แล้วก็เอาแบบ glow เนี่ย tap tap บริเวณ T-zone ให้มันดูแบบฉ่ำเงา dewy แบบคนเกาหลีก็ได้นะครับ หรือใครจะลองลงเป็นแบบนี้ทางหน้าเลยก็ได้ ก็จะเป็นแบบหน้า dewy look แต่มันไม่ได้แบบ ถึงขั้นเปียกขั้นหยาอะไรขนาดนั้นนะ ก็จะให้ผิวที่แบบมีความเปล่งประกาย มีความ shine มีความสวย มีความผิวสุขภาพดีนะครับ ตัวนี้ก็ปกปิดในระดับหนึ่ง เดี๋ยวโบจะมาลงให้ดูเป็นแบบฝั่งนี้ matte ฝั่งนี้ glow นะครับ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง ในประเทศไทยเขามีทั้งหมด 6 เฉดสีเลยนะทุกคน มันมีถึงขั้นสี 35N ซื้อมาทั้ง 31N แล้วก็ 35N แต่ปรากฏว่า 35N เนี่ยมันค่อนข้างเข้มมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประเทศไทยเนี่ยมี cushion ผิวสีเข้มแล้วทุกคน ผิวสีอย่างเราก็ใช้ได้ โดยวันนี้เดี๋ยวโบจะลงเป็นสี 31N เนอะซึ่งเป็นสีผิวที่เข้มแล้วนะทุกคน เวลาซื้อมาจะได้เป็นกล่องแบบนี้ จะได้เป็น 1 ตลับ แล้วก็มี refill แถมด้วยอีก 1 เพราะฉะนั้นคุ้มมาก 1 กล่องเนี่ยใช้ได้นานเลยทีเดียว แล้วก็วิธีเปลี่ยน refill ของเขาน่ารักมากทุกคน มันจะเป็นการเปิด นี้ มันจะมีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมกดปุ๊บ แล้วมันก็เปิดปุ๊บ นี่ แล้วก็ เปิดเลย อย่างนี้ อันนี้เป็นตัว cushion เนอะเขาก็สามารถบิดแกลกแล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้เลย แล้วที่สำคัญมันเป็นแบบ friendly ด้วยสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายเราสามารถพลิกครับนี่ แล้วก็บิดปึ๊บ อ่ะ คนมือซ้ายก็ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนถนัดมือซ้าย ถนัดมือขวาหรือสีผิวแบบไหนเนี่ย รับรองมาจบที่ Laneige ตัวเนี้ย ชอบแน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยโป้ป้ายยาเพื่อนไปหลายคนแล้วรวมกระทั่งพี่ป่านด้วยก็ซื้อตาม เดี๋ยวเราจะมาทำการ remove makeup หน้าสดพร้อมที่จะลง Laneige Neo Cushion กันครับ ไปเลย โอเค ตอนนี้ก็มาหน้าสดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการลง cushion กันโป้จะขอลงฝั่งนี้เป็นแบบ glow แล้วกันเนอะเพราะว่า ข้างนี้จะมีรอยนิดหน่อย แต่ข้างนี้รู้สึกรอยจะหนักกว่าจะมีพวกรอยดำ <laughs> รอยแดงจากสิว ซึ่งหนักกว่า เดี๋ยวโป้จะขอลงเป็นฝั่ง matte สีเขียวละกันเนอะฝั่ง matte เนี่ยมันจะมีความปกปิดมากกว่าฝั่ง glow นิดนึง แต่เดี๋ยวจะมาลงให้ดูกันว่ามันปกปิดในระดับไหนเนอะจริงๆแล้วปกติเนี่ยการลง cushion ของ Laneige เนี่ย ถ้าอยากให้เนียนกริบเนี่ยสามารถลงคอนซีลเลอร์ก่อนได้นิดหน่อยตามบริเวณเฉพาะจุดที่เรามีรอยดำรอยแดงเนอะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยลง cushion ตาม อันนี้ก็จะทำให้การลง cushion เนี่ยปกปิดเนียนกริบได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในคลิปนี้โป้จะขอลงแบบ cushion pure ๆเลย เพื่อให้ดูว่าการปกปิดของ Laneige Neo Cushion ตัวนี้มันปกปิดที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ที่เห็นแดงๆคือไม่มีอะไรนะคือเป็นสิว เพราะว่าทุกคนเป็นป้าเวลาใส่แมสแล้วมันกดตรงเนี้ยมันแบบ เวลามันผิวโป้โดนกดนานๆแบบแมสบางทีมันกดอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดเป็นสิวได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปลองลง cushion กันเลย ก่อนลง cushion นะครับโป้ก็ขอลงเป็นตัวนี่เลย Laneige Glowy Makeup Serum นะครับ ชอบมาก base ก่อนแต่งหน้าค่อนข้างดี เพราะว่าเนื้อมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคน ดูดิ จะมีความแบบเข้มข้นแล้วก็ให้ความผิว glow มาก เดี๋ยวมาลงให้ดู เห็นไหมผิวก็จะค่อนข้างแบบว่ามีความ dewy glowy ขึ้นนิดนึง เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยจะทำให้เมคอัพค่อนข้างติด เมคอัพเนี่ยค่อนข้างติดผิวค่อนข้างดี เดี๋ยวจะลงฝั่งนี้เป็น Laneige Neo Cushion Matte นะครับเบอร์ 31N ส่วนฝั่งนี้จะลงเป็น Laneige Neo Cushion Glow นะครับ 431N อันนี้คือ unboxing ให้ดูจริงๆเลยนะ แพ็กเกจน่ารักมาก ตรงเนี้ย ribbon ของเขาตรงนี้จะเป็นสายอิลาสตินที่เวลาจับเนี่ยถนัดมือมาก ถ้าดูดีๆ ตัวฟองน้ำตัวนี้ เดี๋ยวดูนะ เฮ้ย มันจะมีรูๆๆๆเล็กๆอะไรอย่างนี้อยู่ในตัวนี้ด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าฟองน้ำของตัวแบบ matte เนี่ยมีรูๆแบบเนี้ยเขาจะบอกว่าทำให้กักเก็บเนื้อ cushion เวลามา tap บนหน้าเนี่ยทำให้เนื้อรองพื้น เวลาเกลี่ยลงไปเนี่ยจะทำให้เนื้อ cushion ที่เรากดมาแล้วลงที่หน้าเนี่ยมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ขออนุญาตใช้ตัวเก่า <laughs> ซึ่งพับมันอาจจะแบบ เลอะๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลงสี 31N ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ matte ปิดมา ก็ ปกปิดเลยแหละ ก็ลงครึ่งหน้าให้ดู ประมาณนี้มันดูเหมือนหนานะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่หนาเลยคือมันเบาเบาหน้ามากแล้วก็อันนี้คือโป้ลงแบบสำหรับคนที่ชอบปกปิดเนาะเพราะว่าโป้เป็นคนชอบปกปิดเพราะว่าค่อนข้างมีรอยตรงนี้ค่อนข้างเยอะรู้สึกว่ามันก็ปิดได้ค่อนข้างดีมากเนาะแล้วสีของโป้อะที่เลือกมาเป็นสี 31N มันจะแอบดูเหมือนดูขาวเนาะแต่จริงๆแล้วพอเวลาแต่งหน้าออกมามันก็จะธรรมชาติมากต่อไปเรามาลงสูตร glow กันนะคะฝั่งนี้เบอร์ 31N เหมือนกัน เนอะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับแต่ฟองน้ำของเขาฟองน้ำโป้ไม่มีอันใหม่อะ <laughs> เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะสีมันจะเข้มนิดนึงนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจอันนี้จะไม่มีรูนะก็จะเป็นแบบฟองน้ำแบบธรรมดาเลยเป็นฟองน้ำเรียบๆเวลาลง cushion ไปบนผิวหน้าเราเนี่ยก็จะมีความกระจายแสงสำหรับตัว glow นะครับมาเดี๋ยวเรามาลงกันสูตร glow จะเป็นยังไงที่เลือกฝั่งนี้เป็นสูตร glow เพราะว่าสูตร glow เนี่ยจะปกปิดน้อยกว่าแบบ matte นะทุกคน แต่มันก็จะได้ feel แบบ ผิวที่เป็นธรรมชาติมากๆ ผิวมันเหมือนเผยผิวอะไม่รู้สึกหนักหน้าเลยคืออันเนี้ยต้องลองเลยอะทุกคนเพราะว่าไม่ลองไม่รู้ไปลองที่เคาน์เตอร์เอา แล้วก็สีอะไปลองที่เคาน์เตอร์ด้วยนะเพราะว่า ถ้าซื้อมาแล้วมันไม่ตรงอะบางทีมันอาจจะ นิดนึงอะขอบิว ขึ้นนิดนึงพอได้ไหมโอเค ฝั่งนี้เป็นแบบ matte ส่วนฝั่งนี้เป็นแบบ glow ก็ เทียบกันฝั่งนี้ก็จะมีความ matte แต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่โป้รู้สึกอะฝั่ง matte เนี่ย ก็ยังมีความ dewy มีความ glowy ขึ้นนิดนึงนะแต่ว่าฝั่งเนี้ยก็คือจะแบบ dewy ฉ่ำไปเลยแต่ไม่ถึงขั้นเปียกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้อะลองเล่นแสง สรุปความชอบนะครับโป้ชอบฝั่งนี้มากกว่าฝั่งแบบ matte เนอะเพราะว่ามันอย่างน้อยอะถ้าทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยโป้คิดว่ามันก็ยังมีความแบบ dewy ขึ้นนิดนึงเนาะแต่ถ้าฝั่งเนี้ยเหมาะกับแบบ ไปงานไปแบบงานที่แบบแอร์ขับรถไปแล้วก็ไปงานดินเนอร์อะไรเงี้ยโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่งหน้าออกมาแล้วจะเป็นยังไงและเดี๋ยวเรามาจับเวลากันว่าภายใน5ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ของโป้จะเป็นแบบ matte เนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแบบ glow ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเป็นยังไง โดยอันนี้คือโป้ลง cushion โดยไม่ลงคอนซีลเลอร์เลยนะ ลงแป้งแค่บริเวณ T-zone นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าควบคุมความมันเนอะเพราะประเทศไทยเนี่ยจะแบบมีความมันมาก ให้ดูชัดๆ อันนี้เป็นแบบ matte เนาะ ส่วนข้างนี้เป็นแบบ glow โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพของ Laneige Neo Cushion กันครับ ว่าจะมีความปกปิดติดทนนานมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวมา follow up หน้ากันเนาะว่าเป็นประมาณไหนหลังจากที่เราใช้ตัว Laneige Neo Cushion นะครับ ฝั่งนี้เป็นแบบ matte แล้วก็ฝั่งนี้เป็นแบบ glow มาดูฝั่ง glow ก่อนเนาะ ก็มีหลุดบ้าง <laughs> ตรงจมูกก็คือเห็นสิวที่ปกปิดอยู่เนาะ ส่วนตรงจมูกโป้ที่ตอนแรกมันจะแบบ แดงมากก็ถือว่ายังปิดอยู่ มีตกร่องบ้างนะครับเป็นปกติมาดูฝั่ง matte อ่าฮะ ก็ตกร่องแล้วก็มีความ glow เนาะ จะเห็นได้ว่าฝั่ง matte เนี่ยจะยังมีความ matte อยู่บ้างเนาะแต่ก็มีความ glow มากกว่าเดิมหลังจากที่แบบเราเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเนาะแต่ฝั่ง glow นี่ก็คือแบบ glow ไปเลยแต่ไม่ถึงขั้นหยามากนะ อันนี้คือโป้จะบอกว่าโป้ไปกินหมูกระทะมาด้วยแล้วก็ ประมาณนี้ถือว่าโอเคครับ ถ้าใครจะไปเที่ยวต่อก็แค่ touch up โป้ว่าก็โอเคแล้วนะ และถ้าคิดว่าถ้าลงคอนซีลเลอร์ก่อนลง cushion น่าจะแบบปึกเนียนกริบกว่านี้ ถือว่าโอเคครับสำหรับตัว Laneige Neo Cushion นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เลย และถ้าใครมี trick เด็ดๆ หรือมีตัวไหนที่น่าสนใจ แนะนำคอมเมนต์มาที่ YouTube Blog ของโป้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย